สวัสดีค่ะ OkPk เจ็ดสิบเจ็ด Channel ค่ะ วิดีโอนี้มาถักดอกไม้กันค่ะ ก็จะเริ่มนะคะ โดยใช้นะคะ เส้นไหมพรมนะคะ อันนี้ก็สี่พายนะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์เราใช้เบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ นี่นะคะ ก็เริ่มต้นกันที่ Magic Ring นะคะ ก็คือการเ, เริ่มด้วยการทำ แบบรูดนั่นเองนะคะ นี่นะคะ แทงเข็มลงไปแบบนี้ เกี่ยวเส้นไหมขึ้นมา ทำปมก่อนนะคะ นี่นะคะ อ่า โอเค อันนี้เป็นปมแล้วนะคะ อันนี้ไม่นับนะ แล้วหลังจากนั้นก็จะทำ single crochet นะคะ ลงไปที่ห่วงนี้นะคะ ทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ อันนี้ก็หนึ่งครั้งแล้วนะคะ และครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่สาม โอเค ทำทั้งหมด single crochet ลงไปแบบนี้นะคะ ให้ ให้ ครอบเจ้านี้ไปด้วยนะ รวบเจ้านี้ไปด้วยนะ เส้นตัวนี้นะคะ นี่นะ ก็ทำทั้งหมดนะคะ สิบสอง ครั้งนะคะ โอเค เดี๋ยวทำครบ สิบสอง ครั้งแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบนะคะ โอเคค่ะ เมื่อครบ สิบสอง ตรงนี้นะคะ สิบสอง ครั้งแล้วก็รูดนะคะ เส้นนะ ที่ปล่อยยาวๆนี้นะคะ ปลายเขานะ ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็นี่นะคะ มันจะมีช่วงที่เป็นปมนะ ช่วงที่เป็นปมนี้จะไม่ใช้นะคะ จะ ปิดวงนะคะ ในช่วงที่เป็นหลักที่หนึ่งนะคะ ขยับมาหลักที่หนึ่งนะ ก็แทงไปเลยนะคะ แทงเข็มลงไปแล้วก็ พันไหมดึงลอดห่วงเลยนี่นะคะ ก็คือจะเป็นการทำ C นั่นเองนะคะ ในการปิดรอบวงนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ขึ้นหนึ่งโซ่นะคะ โอเค แล้ว ทำการเพิ่มโซ่ขึ้นไปอีกนะคะสามโซ่นะหนึ่ง สองและสามค่ะ ต่อจากนั้นนะคะก็ให้ข้ามหลักนะคะไปหนึ่งหลักนะคะทำเจ้าตัวหลัก ที่สองนะคะนะ ทำ single crochet นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ขึ้นสามโซ่ค่ะหนึ่ง สอง สาม ข้ามหนึ่งหลักนะคะ ไปที่หลักถัดไปทำ single crochet ค่ะ จะทำ step นี้นะคะ ไปจนรอบวงเลยนะคะ ขึ้นสามโซ่ค่ะ ข้ามหนึ่งหลัก ลงหลักที่สองนะคะทำ single crochet นี่นะคะก็ทำให้ครบรอบเลยนะคะ อันสุดท้ายนี้นะคะก็จะมาบรรจบกันกับเจ้าตัวแรกพอดีนะคะนี่นะก็ทำลงไปนะคะเป็น single crochet นะคะ นะแบบนี้จะได้ทั้งหมดหกช่องนะคะ จากนั้นก็ขึ้นหนึ่งโซ่นะคะแล้วก็พันเข็มเพื่อจะทำ double crochet นะคะลงที่ห่วงนะคะแบบนี้นะคะห่วงเดิมนี่นะคะทั้งหมดนะก็จะทำลงไปนะคะ double crochet ลงไปในห่วงนี้ทั้งหมดหกครั้งนะคะเมื่อกี้ก็ได้หลักที่หนึ่งแล้วนะก็เป็นสองนะคะ double crochet ครั้งที่สามค่ะ double crochet ครั้งที่สี่นะคะ ครั้งที่ห้า และ ครั้งที่หกค่ะ โอเคได้ double crochet หกครั้งที่โซ่แล้วนะคะต่อไปก็จะ ขึ้นนะคะหนึ่งโซ่ และก็นะคะลงนะคะ นี่นะคะ ทำ C นะคะลงที่หลักนี่นะคะที่เป็น หลักเดียวตรงนี้นะคะก็ทำ ปิดลงไปนะคะ นะแทงลงไปแล้วก็เกี่ยวนะคะ ไหมแล้วก็ดึงลอดห่วงเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็ ทำ หนึ่งโซ่ค่ะแล้วก็ double crochet ลงที่ ช่องนะคะโซ่นะนี่เหมือนเดิมนะคะหกครั้งนะคะนี่นะก็ครั้งที่หนึ่งค่ะแล้วก็ ครั้งที่สองนะคะจะทำ step นี้ไปเรื่อยๆนะคะจนได้ครบนะคะทั้งหกกลีบนะคะนี่นะคะ โอเคถึงไหนแล้วเอ่ยทำไปเรื่อยๆนะคะสาม ต่อไป สี่ นะแล้วก็ห้า และครั้งที่หกนะคะ อ่ะ ปิดนะคะ อ๋อทำโซ่หนึ่งและปิดนะคะ ปิดด้วย C นะคะ ที่หลักถัดไปนะ นี่นะคะ ก็ โอเคเดี๋ยวเราทำแบบนี้นะคะ step นี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นหนึ่งโซ่แล้วก็ double crochet ลงที่ช่องนะคะหกครั้งนะ โอเค ยังไงก็ เดี๋ยวเราจะไปทำให้ครบนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบนะคะมาดูกันว่าปิดยังไงนะคะ โอเคครบหกกลีบแล้วนะคะหลังจากนั้นนะก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขึ้นหนึ่งโซ่นะคะแล้วก็ปิดชิ้นงานนะคะลงที่หลักนะคะ นี่นะหลักถัดไปนะคะทำสี่นะคะ โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ ตัดนะคะ ทำอีกหนึ่งครั้งก็ได้นะโซ่ค่ะ เพื่อเป็นการล็อกนะคะ แล้วก็ตัดเส้นไหมออกนะคะ เก็บชิ้นงานด้วยเข็มสอยก็ได้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ อ่า โอเค นำไปใส่เจ้าตัว อะไรล่ะ ลูกปัดก็ได้นะคะ ตรงเกสรนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดคลิก subscribe กดติดตามกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ